สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแฟนเกมเครื่อง PlayStation Console ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าวันนี้มีอุปกรณ์หนึ่งตัวนะครับมานำเสนอมารีวิวกันนะฮะจริงๆอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็ออกมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับที่สามารถใช้งานกับ PlayStation ได้นะครับนั่นก็คือเจ้า Backbone One นั่นเองนะครับหน้าตาแบบนี้เลย Backbone One นะครับจริงๆจะบอกว่าที่ออกมาช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยก็ เป็นรุ่นที่ใช้งานได้กับเฉพาะ iOS หรือว่าเครื่อง iPhone นั่นเองนะครับผมแต่ว่าที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะของปีนี้นี่มีออกมาอีกหนึ่งรุ่นด้วยกันนะครับ สามารถที่จะใช้งานกับ Android ได้แล้วนี่นะครับ จริงๆบนเว็บเขานะ playbackbone.com เนี่ยก็จะมีแจ้งรายละเอียดไว้นะครับ ก็แต่ว่าตัวเครื่อง Android ที่ใช้งานได้เนี่ยจะต้องเป็น Type C นะครับ แล้วก็เป็น Android เวอร์ชัน10 ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็สำหรับ เขาเรียกว่าแฟนคลับของ PlayStation น่าจะพอทราบกันดีว่าตัวเครื่อง Play เองมีฟังก์ชันหนึ่งก็ PS Remote สามารถที่จะนำเกมนั้นมาเล่นบนมือถือนะครับ ก็คือเกมที่เราซื้อไว้บนเครื่อง PlayStation นะครับมันสามารถที่จะลิงก์แล้วก็ดึงมาเล่นเก็บเลเวลอะไรต่างๆบนมือถือได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เพื่อให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ปกติมือถือเนาะเราก็จะกดอยู่ที่ตัวเขาเรียกว่าทัชสกรีนของมือถือแล้วกันบางครั้งอาจจะไม่ถนัดไม่สะดวกแต่เนี้ยเขาออกแบบมาเพื่อเรียกว่าให้ได้อรรถรสแบบเดียวกันกับเหมือนเราเล่นเครื่องคอนโซล Play 5 หรือ Play 4 อยู่ได้เลยนะครับเจ้าตัวนี้สามารถที่จะใช้งานร่วมกันกับPlayStation
Okay.
4 หรือว่า 5 ก็ได้นะครับแล้วถ้าเกมที่ไม่ใช่เครื่องเขาเรียกว่าไม่ใช่ของ Play เองสามารถเล่นได้ไหมก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ การใช้งานเนี่ยนะครับไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะเราไปแกะดูด้านใน ดูจากกล่องอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้โลโก้จะเป็น Android เนาะนะครับ ด้านหลังก็บอกรายละเอียดสเปคคร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ตัวจริงเลยนะครับ แล้วก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับในส่วนของสเปคแกะกล่องมาจริงๆกล่องเขาจะ กล่องเขาจะไปเล่นสร้างกล่องซะแล้วนะครับ จะมีพลาสติกแต่เราว่าแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนี่หน้าตานะครับ จะเป็นอย่างนี้ Backbone นะครับ ด้านหลัง เช่นนี้เลยนะ ป้า ยืดได้ มันต้องยืดได้ครับ เพราะว่ามือถือของเราแต่ละคนแต่ละไซส์ก็ไม่เท่ากัน เพราะอย่างตัวนี้ S21 Ultra เห็นไหม ก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราจะลองกับตัว Android นี่แหละนะครับพอร์ตอย่างที่บอกครับเป็น Type C ปั๊บเห็นไหมType C นะครับ ก็แน่นอนครับ เอามือถือเสียบต่อเข้าไปที่ตัว Type C นี่แหละ อย่างที่บอกว่าเขา ตัวนี้นะครับไม่ได้มีแบตเตอรี่หรือว่าไม่ต้องไปเสียบชาร์จไฟอะไรก่อนที่จะใช้งานนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้ไฟจากตัวมือถือเรานั่นแหละ นะครับ เข้าไปเลี้ยงตัวอุปกรณ์เพื่อให้ทำงานได้ แต่ว่าเขาจะใช้ไฟไม่เยอะนะครับนิดเดียวเอง ด้านล่างนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเวลาเล่นเล่นอยู่ ช่องนี้ก่อนเป็นช่อง Type C เหมือนกันนะครับ ถ้าเวลาเล่นเล่นใช้งานอยู่แบตในมือถือเราเหลือน้อยเนี่ยครับก็เสียบ สายชาร์จที่เป็น Type C ด้วยกันเนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับ มันจะ pass through ผ่านเข้ามาที่พอร์ตนี้ แล้วก็สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่เข้ามือถือชาร์จไฟเข้ามือถือเราได้ค่ะส่วนทางด้านนี้นะครับ กลมๆนะครับ เข้าใจถูกต้องแล้วนะครับ เป็นพอร์ตแจ็คหูฟังนะครับ ยุคสมัยก่อนนั่นเอง 3.5 มิล ก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้ถ้าใครยังที่ยังชื่นชอบแบบหูฟังแบบมีสาย ไปครอบหัวสองข้างเนี่ยแต่ว่าใช้บลูทูธเชื่อมกับมือถือก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ด้านหน้าที่เห็นก็ นั่นแหละครับ ปุ่มที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีฮะตัวสามเหลี่ยมตัวสี่เหลี่ยมกากบาทถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถ้าเป็นยุคผมสมัยก่อนเพย์1เพย์2ก็ Winning นั่นแหละครับผมจะนึกออกแต่เกมนั้นอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะเล่น เท่าไหร่นะแต่ว่าตัวนี้อุปกรณ์ดูน่าสนใจ ซึ่งจริงการตอบรับค่อนข้างจะดีมากๆเลยในบ้านเรา โอเคครับ นี่นิดนึงนะครับ เวลาก่อนจะใช้งานเนี่ยความกว้างอันนี้แนะนำนิดนึงครับสำหรับคนที่ใช้มือถืออยู่นะ เวลาเราใช้นะครับ เราก็นำมือถือเนี่ยมาเชื่อมต่อเข้าไปที่ตัว Backbone นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าใครปกติผมว่าแทบทุกท่านแหละมีเคส มือถืออยู่แล้วล่ะ ไม่สามารถที่จะ เอาไปใส่ในตัว Backbone One เนี่ยพร้อมกับเคสได้ เพราะว่าความหนาของเจ้าตัวเคสมันจะทำให้ เพราะเวลาเราวางมือถือเท่าที่ผมเคยลองเนี่ยนะครับ มันจะค่อนข้างแนบ จะมีแค่ช่วงช่องที่ยืดตรงนี้ครับ ที่มันจะมีช่องเหมือน เขาเรียกว่าที่ไม่ได้แนบกับตัวมือถือโดยตรง ฉะนั้นก็เวลาก่อนจะใช้งานเนี่ย ต้องถอดเคสมือถือทุกครั้งนะครับ ไม่งั้น
Okay.
ต่อใช้งานไม่ได้ แกะเคสมือถือออกมาเสร็จปุ๊บ นะครับยืด ลองดูสิป๊าบ แย่ เนี่ยครับ แล้วก็ให้เข้าล็อกของเขาพอดีแค่นั้นเอง ถ้าต่อเสร็จปุ๊บ ถ้ามีขึ้นมาแบบนี้นะครับ คือเปิด Backbone เพื่อจัดการ Backbone One หรือเปล่าคือจริงๆพอดีผมลงแอปไปแล้วล่ะนะครับ ถ้าใครยังไม่มีแอปก็อาจจะไม่ได้ขึ้นมาแบบนี้ หรือว่าถ้ามือถือใครขึ้นมาก็ กดตกลงไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราสามารถที่เหมือนหมายถึงว่าถ้ามีข้อความขึ้นมาแล้วเรากดตกลงเนี่ยเพื่อที่จะเชื่อมกับแอปเนี่ย หมายถึงว่าหลังจากครั้งแรกเราอาจจะลงมาแล้ว แล้วครั้งต่อไปเราถอดเก็บแล้วเอามาต่อเงี้ย สามารถที่จะกดปุ่มแล้วเพื่อที่จะเข้าแอปได้เลย คือปุ่มสีส้มๆตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครนะครับว่าอาจจะกดไม่ทันหรือข้อความมันหายไปก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ เข้าไปที่แอปโดยตรงก็ได้ นะครับ คือเข้ามือถือเสร็จปุ๊บก็ไปที่แอป โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะฮะที่แอป แต่ว่าถ้าโหลดเข้ามาเสร็จเนี่ยเข้ามาในหน้าแอปจะเป็นอย่างนี้ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีให้สมัคร Account นู่นนั่นนี่ก่อน นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เราสมัครกันไปเรียบร้อยแล้ววิธีการสมัคร Account ก็เหมือนเราสมัคร Account ใช้สำหรับเล่นเกมผมว่าพอเกมส่วนใหญ่น่าจะ ทำได้ไม่ยากกันอยู่แล้วเนาะสำหรับตรงนี้นะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บก็แน่นอนครับ มันก็จะมีเมนูนู่นนั่นนี่จริงก็ ใช้เนี่ยครับจอยโยกเลยก็ได้นะ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีโลโก้นะครับ Way to Play Way to Play ก็คือเหมือนมีช่องทางไหนบ้าง แน่นอนนะครับ ก็ด้วยความที่เป็นของ Play ก็ต้องมี Play เป็นหลักอยู่แล้ว แล้วก็จะมีตัว Play Store อีกนี่กด ด้านบนก็ได้นะครับ มี Play Store มี Xbox นะครับ มี Free to Play Free to Play ลองคลิกดูอย่างที่บอกว่า Free to Play ก็คือว่าเป็นเกมที่เรา ไม่จำเป็นจะต้อง ใช้ตัวเครื่องคอนโซล Play 5 หรือ Play 4 นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้อันนี้ของ Play Store มี Google Play มี PlayStation Xbox Racing Alpha 9 นะครับ อันนี้ที่เราเคยลองลงไปดูนะ Role Playing อ่ะ ผมลองโหลดเกม Diablo ไว้ในเครื่อง ก็ไม่ใช่ทุกเกมนะครับ บน Play Store หรือว่า iOS ที่จะเล่นได้ ก็ลองมาดูว่าบางคนอาจจะมีคำถามเฮ้ยเกมนั้นเกมนี้นะครับ ก่อนที่จะซื้อเนี่ยเล่นได้ไหมนะครับ ก็ลองเข้า Website ก็ได้ครับ playbackbone.com นะครับ เขาก็จะมี list รายชื่อเกมอยู่ไป search หาบนอินเทอร์เน็ตก็ได้ว่าเกมอะไรบ้างเนาะนะอันนี้เป็นเกมจาก Xbox ก็ใช้งานได้ ครับ เกมอะไร Simulate Highlight อ๋อแล้วก็นิดนึงนะครับ เวลาใช้งานเนี่ย จะมีปุ่มตรงนี้เนาะสี่เหลี่ยมๆเนี่ย สามารถที่จะ capture เป็นวิดีโอเป็นอะไรพวกนี้สามารถที่จะแชร์ให้เพื่อนดูก็ได้นะในขณะที่เราเล่นบนคำว่าแชร์หมายถึงว่า save เป็นไฟล์ไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าแชร์เป็นแบบ live stream หรือว่า cast เกมอย่างนั้นนะฮะ เกมจริงๆก็ค่อนข้างจะเยอะเนาะ โอเค เดี๋ยวผมลองสักหนึ่งเกมแล้วกันนะ อยู่ไหนอยู่ไหนนี่เกมนี้ ใช่เกมนี้ เข้ามาเลย ก็เป็นเล่นโหลดมาโหลดเล่นฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่าย แต่ว่าตรงนี้อย่างที่บอกเล่นบนมือถือเท่านั้นนะฮะเรายังไม่ได้ลิงก์ไปกับเจ้าตัวคอนโซล ซึ่งเจ้าตัวคอนโซลตัว Play 5 หรือ Play 4 เนี่ย คือต้องใช้ฟังก์ชัน PS Remote นะครับในการที่จะใช้งานร่วมกันนั่นเองนะครับ เครื่อง ต่อใช้งานที่บ้านก็ต้องเปิด Standby ไว้ด้วยครับ
Okay.
อะไรก็รู้เล็กๆไปก่อน เล่นแล้ว เดี๋ยวลองดู จริงๆก็ให้อรรถรสดีเนาะกับเขาเรียกว่าถนัดมือแล้วกันเพราะว่าบางคนที่ชอบเล่นเกมแต่ว่าบางทีจอทัชสกรีนมือถืออาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ พอมาใช้เองก็ง่ายหน่อย นี่เขาก็จะมีสอนด้วยเนาะนะครับ ว่ากดในนี้ อะไรนะจะเติม ไนโตรของคุณการ drift อ๋อโอเค เนี่ยครับพอกดปุ๊บปุ๊บก็จะ drift กดทางซ้ายนี่เนาะ เรียบร้อยแล้วซัดคว่ำไปหนึ่งคัน <laughs> นี่กดฝานี่เป็นการยิงในตัด เหมือนจะรู้นะ เมื่อก่อนเล่นอะไรนะ Need for Speed เหรอ เนี่ยครับ ก็เกมนี้รถมันจะวิ่งเองเนาะก็อาจจะไม่ได้เห็นการ control อะไรมากมาย อาจจะไม่ใช่เล่นเกมเหมือน RPG อะไรพวกนี้นะครับ เรียบร้อยนะโอเคนะอันนี้ก็เป็นตัว Backbone One นะครับ ที่อยากจะนำเสนอนั่นเองใช้ได้กับ Android แล้วก็ iOS นะครับเพียงเราต้องเลือกนะครับ ไม่ได้ว่าซื้อมาตัวเดียวใช้งานรองรับได้ 2 ระบบ 2 OS เลยนะครับหรือว่าถ้าใครมีคำถามมีอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาทาง
Okay.
คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ